วันเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฝากกดติดตามช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ
วันเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะคะ ตรงกับวันพุธที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นวันแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปดหลัง ปีเถาะค่ะ ในวันเข้าพรรษานะคะ พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดระยะเวลาไว้ สาม เดือน ตามที่พระวินัยได้บัญญัติไว้ค่ะ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น คือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดค่ะ กิจกรรมวันเข้าพรรษาที่เราส่วนมากนิยมทำนะคะ ก็จะมีตอนเช้าเข้าวัดทำบุญใส่บาตร แล้วก็ฟังธรรมเทศนาค่ะ และก็จะมีการถวายหลอดไฟหรือเทียนเข้าพรรษานะคะ ส่วนกิจกรรมอีกอย่างที่พลาดไม่ได้ก็คือการแกะเทียนพรรษาประกวดกันนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่นิยมถวายกันในช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็คือการถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แก่ภิกษุและสามเณรเพื่อใช้ในช่วงจำพรรษาค่ะ นอกจากนี้นะคะ พุทธศาสนิกชนจำนวนหนึ่งยังนิยมถือเอาวันเข้าพรรษาเป็นวันเริ่มต้นที่จะอธิษฐานจิตลดละความชั่วทั้งหลายและทำความดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ และรัฐบาลนะคะยังมีแคมเปญรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาให้เหล่าบรรดาคอทองแดงที่ชอบดื่มเหล้าเนี่ยพักตับเป็นระยะเวลาสามเดือนค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ภิกษุต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดตลอดระยะเวลาที่เข้าพรรษานั่นเอง
ฝากกดติดตามช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ